มันขายยำไม่ไม่คิดว่ายำแผงสิ เขาขายน้ำอ่ะขายน้ำที่เขา ให้ราคาสมมติว่าวันนี้น้ำน้ำกิโลละเจ็ดสิบบาทเขาต้องออกแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเปอร์เซ็นต์ละเจ็ดสิบบาทถ้าทานยำแผงมันไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์มา เพิ่งเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นี้เขาขายยำแผงราคาไร่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ก็ไล่รายไร่ตรงนี้แหละถ้ายำแผงไล่กำไรตรงนี้อินโดนีเซียประเทศอินโดนีเซียนี้ตอนนี้เขายำแผงก็เกือบจะสูญพันธุ์แล้วไม่มีแล้วเขาทำขายทำขี้ยางขายหมด เขาถือว่ามันสะดวก ตอนนี้อีสานเขาก็ส่วนมากก็ขายขี้ยางยำแผ่นก็ คนทำน้อยมากอ่าทางขายขายขายขี้ยางแบบนี้แหละ เพราะอีสานนี่มันทำยำแผ่นน้อยมากโรงงานส่วนมากตอนนี้เขา สร้างโรงงานยำแผ่นลมฟันนี้ไม่เคยไม่เคยมีคนสร้างสร้างแต่ โรงงานเขาเขาเรียกทำ ที ที อาร์ พวกนี้ทำขี้ก้อนอ่ะ แบบนี้เขาสะดวกกว่า ก็ถือว่าเขาขั้นตอนเยอะเสียเวลา หรือว่าราคาดีกว่านิดหน่อยเขา ส่วนมากเขาคนกรีดยางเนี่ยเขาอยากประหยัดเวลา เขาจะเอาเวลานี้ไปทำงานอื่นมั่งอะไรมั่งแบบนี้เขาเขาเขาส่วนมากเขาไม่ไม่ทำกัน <laughs> ก็สมัยนี้เขาชอบขายน้ำยางก็คือมันสะดวก นะมันมันไม่เสียเวลา ทำแผงมันขั้นตอนเยอะเสียเวลาเยอะ หรือว่ารายได้มันดีกว่าสักนิดนึงแต่ว่าเขาบางคนว่าทำ ทำงานสองหน้าที่ อ่าขายน้ำมันประหยัดเวลาเอาเวลานั้น ไปทำงานอื่น ได้สองทาง <laughs> เพราะอะไรตอนนี้เขาส่วนมากขายหน้าขายน้ำหมดเลยนะยำแผงผมว่าเหลือไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ขายน้ำแล้วตอนนี้